เรา
ตรงนี้ลึกอยู่นะ แค่อกนน เพราะว่ามันเป็นแอ่ง
ต้องใช้ที่เรือ ทำมือเป็นอย่างนี้แล้วเรือจะไป เริ่มความเร็วแล้วเริ่ม speed แล้ว เริ่ม speed แล้ว ไม่น่าก็ทำหูนี่มาให้ไฟอย่างนี้เอง
เนี่ยตรงนี้ลึกนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยแค่อกเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย
เราใจเลี้ยวเราก็ปักตรงนี้
อ๋อ
เราใจเลี้ยว
เนี่ยมันน้ำมันเขียวเพราะว่ามันลึกไง
ขังอยู่ลึก
นี่ต้นมะเดื่อพี่น้อง
ตรงนี้น้ำเท่าไหร่
ลึกแหละตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นลึกแอ่งตรงนี้เพราะว่าน้ำมาเซาะลงตรงนี้ อย่าดุกดิกสิ
แต่ว่าพื้นมันนิ่มนะต้อง ไอ้นี่ลอกมา มันต้องเอาเป็นไม้อัดอย่างนั้นมาเสริม มันจะได้แข็งอันนี้ไม่แข็งเพราะว่าพื้น
สายไฟ
นิ่มแข็งมัน
พายไปเข้าฟังขึ้นแล้ว
ขึ้น
ตรงนี้ก็แค่เอว นี่เนี่ยพอมันเป็นโขดหินโขดทรายตรงนั้นอะ